ทำไมอิสลามถึงเกิดในคาบสมุทรอาหรับ อัสสลามุอะลัยกุมครับเบดิง
อัสสลามุอะลัยกุม
เราเจอกันอีกแล้วนะนะล่าสุดที่เราคุยกันก็คือประมาณ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเทอมที่แล้วน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วใช่ไหมครับที่ว่าลงรายการเซตุนไปแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันอีก
ประมาณ ใช่ อัลฮัมดุลิลละครับวันนี้
วันนี้ เราเรื่องสนทนาของเราก็คือเราอยากจะถามว่าจะถามเกี่ยวกับผมสงสัยไงนะว่าทำไมอิสลามถึงเกิดในคาบสมุทรอาหรับ ทั้งทั้งที่สมัยนั้นน่ะราชอาณาจักรเปอร์เซีย
ครับ
หรือว่าโรมันเนี่ย
อืม
เป็นราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้ว
ครับ
รู้สึกว่ามีเกียรติคือแบบ
สองมหาอำนาจสองมหาอำนาจ
ทำไม สองมหาอำนาจของราชราชอาณาจักรนั้น
ที่ ใช่
แล้วก็เลยสงสัยว่าทำไม อิสลามถึงเกิดในคาบสมุทรอาหรับ
ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ก็มีคำถามว่าทำไมอิสลามถึงเกิด
อืม
ในคาบสมุทรอาหรับ
อ่าใช่ใช่อันนี้สงสัย
อย่างที่อย่างที่ คุณริฟาอีได้ได้ถามเกี่ยวว่า
ครับ
ทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ย อาณาจักรเปอร์เซีย
อืม
เป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองและก็เจริญมากที่สุด
อืม
และแล้วก็รองลงมาก็คือเป็นอาณาจักรโรมัน
โรมัน
ใช่ซึ่งเป็นสองมหาอำนาจในสมัยนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นอยากจะเกริ่นนิดนึงว่า คาบสมุทรอาหรับเนี่ย มัน ถ้าตามภูมิศาสตร์สมัยนี้เนี่ยประกอบด้วยเจ็ดประเทศด้วยกัน มันจะมีประเทศกาตาร์คูเวต ซาอุดิอาระเบียเยเมน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โอมานและก็บาห์เรนเจ็ดประเทศด้วยกันครับ
อืม yeah
ทีนี้ก่อนที่เราจะรู้ถึงสาเหตุทำไมถึงอิสลามเกิดใน ประเทศอาหรับเนี่ย
yeah
อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า อาหรับเนี่ยคาบสมุทรอาหรับหรือว่าญะซีเราะตุลอาหรับเนี่ย มีคุณลักษณะพิเศษยังไง
อืม
อันดับแรกเลยก็คือ สมัยนั้นเนี่ยสมัยที่โรมันและก็เปอร์เซียเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ โรมันและก็อาณาจักรโรมันและก็อาณาจักรเปอร์เซียเนี่ย ก็พยายามแผ่ แผ่ขยายอำนาจ ไปทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกขยายอำนาจ
อืม
แล้วก็เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในในในสมัยนั้น แต่กลับกันเนี่ย ประเทศแถวคาบสมุทรอาหรับเนี่ย จะบอกได้ว่าเป็นเพียงที่เดียว ที่ มหาอำนาจช่วงนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะมา แผ่ขยายอำนาจได้
Yeah
พูดง่ายก็คือคาบสมุทรอาหรับช่วงนั้นเนี่ย มีคุณลักษณะพิเศษก็คือ เป็นที่ที่หนึ่งที่ปลอด ไม่ได้อยู่ในการครอบงำของมหาอำนาจ ช่วงนั้น
อืม
นี่เป็นคุณลักษณะพิเศษ ที่เปรียบเสมือนเป็นการปูทางที่เวลาอิสลามมาเนี่ยพอรับอิสลามแล้วพร้อมที่จะขยับ พร้อมที่จะแผ่ขยาย โดยที่ไม่ต้องไป ไปเหมือนต่อสู้กับกับ อำนาจอำนาจเดิมๆนี่เป็นเป็นคุณลักษณะเพราะฉะนั้น
อืม
คาบสมุทรอาหรับเนี่ย เมื่อไม่ได้อยู่ใน ในการ ปกครองหรือว่าไม่ได้อยู่ในใต้อำนาจใดๆเนี่ย ความเป็นอิสระ ในความคิดของตัวเองมันก็สูง
อืม
อ่ะนี่ก็เป็นคุณลักษณะที่สองก็คือ อัลฮุริยะอัลมุตละกะ ก็คือมีความเป็นอิสระอิสระในเรื่องของความคิด อิสระในเรื่องของของการ การขยับขยายไปไปนู่นไปนี่เพราะว่า ปกติของคนอาหรับเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองใช่ป่ะ
อืม
อาหรับเบดูอินที่ชอบเร่ร่อน
อืม
ไปที่นู่นไม่ได้ไม่ได้อยู่เป็นเป็นหลักเป็นแหล่ง นี่เป็นคุณลักษณะ อันที่สามก็คือ อาหรับเนี่ย เป็น ชนชาวอาหรับเนี่ย เป็นชนเผ่าที่ พูดง่ายก็คือ มี พึ่งพาตัวเอง
อ่า
ไม่ได้ง้อคน ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากจากประเทศมหาอำนาจทั้งสองสองชาติไม่ต้อง เพราะ ชนชาวอาหรับโดยเฉพาะ มักกะห์เนี่ย
อืม
เวลาช่วงรหละตุชชิตะวัสไซฟ มันจะมีสองช่วงในการทำค้าขาย ช่วงช่วงช่วง ช่วงหนึ่งก็จะไปเมืองมังชาม ดามัสกัสใช่ป่ะเมืองซีเรียในสมัยนี้แล้วก็ช่วงก็จะไปประเทศเยเมนเพื่อที่จะทำแลกสินค้าและก็ซื้อขายอันเนี้ยเป็นคุณลักษณะ
Yeah, yeah, yeah.
เพราะฉะนั้นพอมีคุณลักษณะอย่างนี้เนี่ย เปรียบเสมือนเป็นเป็นการเป็นการปู
อืม
พื้นฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะลง วะฮยูแรกเนี่ย
อืม
ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเพื่อที่จะ เหมือนว่า เมื่อนบีมุฮัมมัดรับเนี่ยด้วยคุณลักษณะต่างๆนี้เนี่ย อิสลามพร้อมที่จะขยายต่อไป เดี๋ยวจะไม่ต้องมี มีความคิด หรือว่าไม่ต้องมี แนวคิดต่างๆที่เคยที่เคยได้รับอิทธิพลจากจากเปอร์เซียหรือว่าจาก อะไรนะ โรมัน นะ
Yeah, yeah. อืม
แล้วก็ ตรงนี้อยากจะบอกคือว่าอันนี้เราพูดพูดพูดถึง คุณลักษณะคร่าวๆของคนอาหรับของของภูมิภาคอาหรับ แล้วก็ตรงนี้อยากจะ พูดอีกในในแง่มุมก็คือ คุณลักษณะเฉพาะของคนอาหรับเนี่ย
อืม
เขามีคุณลักษณะยังไง
อืมตัวพอจะถามถึงสาเหตุว่าทำไมอ่าทีนี้ถ้าพูดถึง คุณลักษณะเฉพาะของคนอาหรับเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรเพราะว่า อัลลอฮ์เนี่ยได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านรอซูลของเราเนี่ย เกิดมาเป็นชาวอาหรับ
อือฮึ
ทั้งที่สมัยนั้นน่ะมีชาติตระกูลหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นชนชั้น ทั้งที่มีชนชาติอื่นๆ
อ่า
อยู่อืมทำไมถึงเป็นชาวอาหรับ
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นคุณลักษณะพิเศษเฉพาะของมันนั่นคืออะไร
น่าจะต้องมี
ต้องมี
ใช่